สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสองคนก็จัดเมนู
แกงฮวกครับใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้ ใส่ผักกะแยงพร้อมครับเดี๋ยวแจ่วมาจ้ำนำครับมื้อนี้ผักกับก็สิมีมะเขือกับหน่อไม้ต้มครับมื้อนี้หน่อไม้ต้มครับ
มาข้าวเหนียวร้อนๆกินกับแกงฮวก
มาครับ กับแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้
ซดน้ำ รสชาติแบบ มีส้มนำเพราะว่าใส่หน่อไม้ส้ม ส้มหน่อยๆจักหน่อย ใส่ผักอีเลิศ ผักอีเลิศหรือว่าผักนางเลิศ มื้อนี้ได้ฮวก ฝนตกได้ฮวกมา ฝนตกแต่มื้อก่อนแต่ว่าบ่ได้อึ่งดอกได้ฮวก
มดแดงเลยน้อง มดแดงกัดเลย
น้ำสด มื้อนี้ซดน้ำ แจ่ว ปลาร้าตอน กินกับหน่อไม้ต้ม มันสิไข่ มันเอาหั่นใส่ดับกลิ่นคาวนำ ก็บ่คาวปานใดเพราะว่ามัน เป็นฮวกเนาะ
มีผักกะแยงด้วย
ใส่เทิงผักกะแยงผักอีเลิศ ผักนางเลิศ ซดร้อนร้อนมันรองคอดี ทีแรกว่าสิหมก ว่าจะหมกแต่ว่าอยากซดน้ำ ซดน้ำสิร้อนร้อนนำว่ะ
เพราะว่าหมกก็สิแซ่บอยู่
ซดน้ำรสนัวๆจักหน่อย เฮ็ดเค็มหลายก็บ่แซ่บ
มื้อนี้มาคู่เด้อครับ
อันใดเป็นเครื่องหอม เก็บใส่โฮมกันเบิ่ง มันก็หอมมันก็แซ่บดีเด้อ ปรับใส่แต่ละอย่าง แล้วแต่ผู้มัก ตอนฮวกคือจั่งล้างหลายน้ำอยู่ สิแหยะๆจักหน่อย หยังคือจั่งแกะๆ
เป็นอย่างนี้ธรรมชาติแล้วเนาะครับ
หยังน้อ อย่าขับดู๋ <laughs> เพิ่นเคยติด เรียกว่าติดเป็นนิสัยเนาะ บ่ให้ขับดู๋ก็บ่ได้เดะ คนเคย อยู่กับความเคยชิน บ่ให้ขับเดี๋ยวก็ว่าบ่ม่วนอีกบัดนี้ <laughs> คนซื่อๆ <laughs> คือพี่น้องว่าหั้นล่ะ มันเป็น แต่ว่า เป็นคนจริงใจเด้พี่น้อง ถึงจะขี้ฮ้ายก็จริงใจ
อืม
ค่ะจับกระติบข้าวใหญ่ <laughs> มื้อนี้ได้กระติบข้าวใหญ่ ถ้าเอาวางไว้เทิง วางอันข้างโต๊ะ โต๊ะขามันน้อย เดี๋ยวจะว่ามันโอนเอ็นโอนเอ็นไปมาอีก <laughs>
สิได้เฮ็ดโต๊ะใหม่แล้วครับมันยังโยน
สดอยู่ทาง สดแล้ว กล้องอุ่นหยวกเนาะ
เบิ่งครับมันแต่น่าว่าสดแน่วะ
<laughs> บ่ว่างสิ จำเอา หน่อไม้ก็ต้มจืดดี ฟังเสียงเอา
โอ้แซ่บเด้อครับมื้อนี้
เพราะว่าไมค์ของกระแตน้อยมันจะ บ่ค่อย เก็บเสียงภายนอกหลาย มันจะ เสียงแทรกหลายกว่า
เอาอีกแล้ว
อ่ะเอาวางตรงกลางนี่ บ่มี ข้าได้จับติบข้าว มันบ่ได้ม่วนเนาะ ตอนฮวก ถ้าแกงใส่แต่หน่อไม้ส้มมันสิบ่มีผัก หยุบ มีผักสด เอาบ่หน่อไม้ <laughs> เจ้าอีบ่นี่ กระติบข้าว
บ่
ปิดได้นี่ เพิ่นกำลังจะบรรเลงเพลง <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ อ่ะ
อ่ะ มื้อนี้แกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มแซ่บครับ ฝีมือกระแตน้อยคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็
แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่ผักอีเลิศ <laughs> ใส่ผักอีเลิศกับผักกะแยงหอมๆ แบบแซ่บๆ น้ำนัวๆ จ้ำแจ่วปลาแดกตอนพร้อม อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กะบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ